เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวนฤสานาเมืองรักษ์ เป็นครูสอนประจำอยู่กลุ่มสาระสังคมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการ โรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการค่ะ ปัจจุบันรับผิดชอบสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์สากลม ห้า ค่ะ ด้านการจัดการเกี่ยวกับชุมชนและความสัมพันธ์นะคะ ตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นหัวหน้าเกี่ยวกับเรื่องของสัมพันธ์ชุมชนนะคะ การสัมพันธ์ชุมชนเนี่ยจึงมีส่วนขับเคลื่อนให้กับทางโรงเรียนได้ดีนะคะ จากงานที่ผ่านมาดิฉันได้มีโอกาสได้ไปร่วมรับฟังอบรมที่อนามัย สถานีอนามัยบางปิ้งนะคะ ก็จะเป็นการให้เราไปรับฟังทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันในเรื่องของการที่เด็กเราเนี่ยไปใช้บริการ หรือเป็นการให้การบริการในเรื่องของสุขภาพนะคะ ซึ่งมันจะง่าย เด็กสามารถไปใช้บริการแทนโรงพยาบาลได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่โรงเรียนเนี่ยควรที่จะทำ เอ็ม โอ ยู หรือไปรับฟังนะคะ มีการเชิญเขาเข้ามาอบรมนะคะ เรื่องยาเสพติดก็ดีนะคะ มีการประสานงานในการช่วยช่วยเหลือชุมชนด้านต่างๆ ที่ชุมชนขอมา เช่น นักเรียนจิตอาสา ทางโรงเรียนก็ได้ส่งไปช่วยเรื่องของการจัดการจราจรนะคะ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ชุมชนโดยทั้งสิ้น รวมถึงตัวข้าพเจ้าเองเนี่ยก็ได้รับผิดชอบในด้านนี้อยู่แล้วนะคะมีโครงการเยอะแยะที่เกี่ยวกับภายนอกนะคะ เช่นมีทางสมาคมคนพิการ สมาคมคนตาบอด ก็จะมาขอแสดงนะคะ แสดงกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้น้องๆดูนะคะ ก็เป็นการติดต่อกันจากภายนอกนะคะ มีหนังสือนะคะ มีศูนย์หนังสือเข้ามาติดต่อจำให้มาจำหน่ายอยู่ในโรงเรียนของเรานะคะ ก็เป็นการติดต่อประสานงานจากภายนอกนั้นเลย รวมถึงโรงเรียนเรานะคะ ในเวลาเราขอความอนุเคราะห์จากที่ต่างๆ สถานที่ต่างๆทางราชการเนี่ย ก็จะเป็นผู้ติดต่อประสานงานให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชุมชนมีส่วนร่วมอย่างดีนะคะ กับโรงเรียนเป็นตัวหนึ่งที่สามารถขับเคลื่อนได้ในด้านของอาการช่วยเหลือทางด้านทุนทรัพย์ก็ดีทางด้านสิ่งของก็ดีนะคะ หรือแม้กระทั่งท่านติดต่อประสานงานเรื่องของทุนการศึกษาให้กับเด็ก มันเป็นตัวที่ขับเคลื่อนโรงเรียนทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันจึงเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของประเด็นการจัดการความสัมพันธ์กับชุมชนที่ดีกับโรงเรียนค่ะ ขอขอบคุณค่ะ